บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประถมศึกษา กิจกรรมสืบเสาะอิสระ น้ำหลากสีสัน จากอัญชันสมุนไพร โรงเรียนบ้านหันเทาผักกาดหญ้า สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา อุดรธานี เขตสี่
ดีครับ พวกเรากลุ่มอัญชันเปลี่ยนสีค่ะ เย้
ดอกอัญชันสามารถกินหรือผสมน้ำได้ไหมนะ
เราไปล้างกันเถอะ
อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลอง หนึ่ง อัญชัน สอง น้ำร้อน สาม ที่กรองน้ำชา สี่ นม ห้า โซดา หก น้ำมะนาว เจ็ด น้ำผึ้ง แปด แก้ว เก้า ช้อน
นมโรงเรียนมีรสอร่อยสีขาว ผสมกับน้ำดอกอัญชันน่าจะได้สีฟ้า น้ำมะนาวมีรสเปรี้ยว สดชื่น ถ้านำมาผสมกับน้ำดอกอัญชันต้องมีสีสวยมาก แน่ๆ
น้ำโซดา ถ้าผสมกับน้ำอัญชันน่าจะดื่มแล้วสดชื่น
น้ำผึ้งมีกลิ่นหอม รสหวาน นำมาผสมกับน้ำอัญชันน่าจะอร่อย
นักเรียนร่วมกันออกแบบกิจกรรม และทำกิจกรรม โดยนำดอกอัญชันมาแช่น้ำร้อน สาม นาที จากนั้นนำน้ำดอกอัญชันเทใส่แก้ว ห้า ใบ ใบละ สองร้อย มิลลิลิตร นำนม น้ำผึ้ง น้ำมะนาว และน้ำโซดา ปริมาตร ยี่สิบ มิลลิลิตร เทใส่ในแก้วดอกอัญชันที่เตรียมไว้ แก้วละชนิด สังเกตการสีของน้ำดอกอัญชันแต่ละแก้ว แล้วบันทึกผลการทดลอง นับถอยหลัง สาม สอง หนึ่ง ผลการทดลองน้ำดอกอัญชันเปลี่ยนสี พบว่าน้ำดอกอัญชันสามารถเปลี่ยนสีได้ตามสารที่นำมาผสม ข้อสรุป การค้นพบของนักเรียน จากการทดลองพบว่า ดอกอัญชันมีสารแอนโทไซยานิน ซึ่งเป็นสารที่มีคุณสมบัติเป็น indicator จากธรรมชาติ น้ำดอกอัญชันปกติมีสีน้ำเงิน เมื่อนำน้ำที่มีรสเปรี้ยวเช่น น้ำมะนาว มาผสมจะทำให้น้ำดอกอัญชันเปลี่ยนเป็นสีม่วงอมแดง ส่วนน้ำผึ้งที่มีรสหวาน และน้ำโซดาที่มีรสขม เมื่อนำไปผสมกับน้ำดอกอัญชันทำให้น้ำมีสีม่วงเข้ม แสดงว่ามีความเป็นกรดเล็กน้อยค่อนไปทางกลาง และนมโรงเรียนเมื่อผสมกับน้ำอัญชันทำให้น้ำอัญชันมีสีฟ้าอ่อน เนื่องจากนมมีความเป็นกลาง และมีสีตะกอนสีขาวของนมผสมอยู่ นักเรียนนำเสนอผลงานให้เพื่อนฟัง หลังจากทำกิจกรรมน้ำหลากสีสัน จากอัญชันสมุนไพร
เย้